เรียนประธานสภาที่เคารพดิฉันเพชรรัตน์ ใหม่ชมภูสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลจังหวัดเชียงใหม่จากประชาชนชาวเชียงใหม่เขต1ค่ะ วันนี้ดิฉันขอเสนอยติเรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาการพัฒนาพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษภาคเหนือค่ะ ขอสไลด์ด้วยนะคะ ตามที่นายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินได้แถลงนโยบายต่อสภาแห่งนี้เมื่อวันที่ 11 กันยายน 2566 ที่ผ่านมาโดยมีนโยบายเร่งด่วนนั้นก็คือการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและปากท้องให้กับพี่น้องประชาชนด้วยการส่งเสริมการลงทุนผ่านสำนักงานคณะกรรมการการส่งเสริมการลงทุนเพื่อดึงดูดการลงทุนด้านการผลิตสินค้าและบริการรูปแบบใหม่อีกทั้งการพัฒนาต่อยอดเศรษฐกิจพิเศษระเบียงเศรษฐกิจพิเศษทั้ง4ภาคเพื่อพัฒนาให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 13 ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคเหนือซึ่งประกอบด้วยจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำพูนและลำปาง และได้เห็นชอบหลักการและแนวทางในการให้สิทธิประโยชน์เพื่อส่งเสริมการลงทุนแล้วเป็นที่เรียบร้อยดิฉันและเพื่อนสมาชิกพรรคก้าวไกลเองก็เห็นว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคเหนือตอนล่างก็เป็นพื้นที่สำคัญที่มีศักยภาพในการที่จะช่วยหนุนเสริมไม่ว่าจะเป็นด้านการผลิตแรงงาน ด้านวัตถุดิบด้านการขนส่งโลจิสติกและทางด้านคมนาคมขนส่งด้านต่างๆซึ่งเดี๋ยวเพื่อนสมาชิกของดิฉันจะมาร่วมอภิปรายในประเด็นนี้ค่ะ สไลด์ถัดไปค่ะ ด้วยศักยภาพและต้นทุนและที่ตั้งของภาคเหนือที่ประกอบด้วยทรัพยากรธรรมชาติที่สวยสดงดงามมีวัฒนธรรมประเพณีที่มีอัตลักษณ์และประวัติศาสตร์ที่เชื่อมโยงกันมาเป็นระยะที่เวลาที่ยาวนานตลอดไปจนถึงมีภูมิปัญญาล้านนาที่จะสามารถต่อยอดเป็นอุตสาหกรรมหรือเศรษฐกิจสร้างสรรค์ได้อีกทั้งจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นจังหวัดในเขตพื้นที่ของดิฉันเองได้ถูกขนานนามว่าเป็นพื้นที่ที่ เป็นจุดศูนย์กลางของ การศึกษาภาคเหนือซึ่งผลิตบัณฑิตกว่า 15,000 คนต่อปีอีกทั้ง ภูมิประเทศของจังหวัดเชียงใหม่และทั้งภาคเหนือได้ติดต่อกับประเทศเมียนมาสปป.ลาวและประเทศจีนซึ่งจะเชื่อมโยงด้วยระบบโครงข่ายระบบรถไฟรางคู่และระบบรถไฟความเร็วสูงเชื่อมโยง เพื่อเพิ่มต้นทุนและโอกาสทางการค้าเพิ่มการลงทุนและการท่องเที่ยวระหว่างกันมากขึ้น จึงสมควรที่จะส่งเสริมให้เกิดอุตสาหกรรมเป้าหมายที่จะเกิดขึ้นในเศรษฐกิจพิเศษภาคเหนือนี้ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมเศรษฐกิจสร้างสรรค์อุตสาหกรรมดิจิทัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพและอุตสาหกรรมเกษตรและอาหาร สไลด์ถัดไปค่ะ โดยที่จังหวัดลำปางและจังหวัดเชียงรายเองประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมซึ่งจะสามารถที่จะตอบสนองและสนับสนุนอุตสาหกรรมเป้าหมายที่ได้กล่าวไปนั่นก็คืออุตสาหกรรมการเกษตรและอุตสาหกรรมอาหารในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดลำพูนที่มีประเพณีวัฒนธรรมที่หลากหลายก็สามารถที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกมาท่องเที่ยวในจังหวัดเหล่านี้ได้นอกจากนี้ค่ะจังหวัดลำพูนเองก็เป็นที่ตั้งของนิคมอุตสาหกรรมลำพูนซึ่งเดิมผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์และเป็น อุตสาหกรรมที่ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ซึ่งจะต่อยอดไปยังอุตสาหกรรมดิจิตอลในอนาคตได้ ซึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ของดิฉันเองค่ะได้มีการพัฒนาและส่งเสริมให้เชียงใหม่สู่เมืองมรดกโลกซึ่งได้รับความร่วมมือความประสานงานจากทางภาคเอกชนทั้งภาครัฐบาลและภาคประชาสังคมต่างๆในจังหวัดเชียงใหม่ นอกจากนี้ทางด้าน โครงสร้างพื้นฐานของจังหวัดเชียงใหม่เองด้วยนโยบายของนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลชุดนี้ก็คือการเพิ่มเวลาบินในสนามบินเชียงใหม่กว่า 24 ชั่วโมงอีกทั้งยังมีการศึกษาให้มีการสร้างสนามบินแห่งที่ 2 ค่ะ นอกจากนโยบายที่ดีและแผนพัฒนาเศรษฐกิจที่ดีแล้วที่จะดึงดูดนักลงทุน จากทั่วทุกมุมโลกมาลงทุนในเขตเศรษฐกิจภาคเหนือนี้ก็ยังมีสิทธิประโยชน์ทั้งทางภาษีและที่ไม่ใช่ภาษียกตัวอย่างเช่นการยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลสำหรับบางกิจกรรมได้นานสูงสุด 13 ปีการยกเว้นอากรนำเข้าและเครื่องจักรเพื่อนำเครื่องจักรนั้นมาสนับสนุนอุตสาหกรรมเป้าหมายดังที่ได้กล่าวไปมีการยกเว้นอากรวัตถุดิบนำเข้าสำหรับการผลิตเพื่อการส่งออกและการวิจัยและพัฒนานอกจากนี้นะคะค่าใช้จ่ายในการวิจัยและพัฒนาด้านผลิตภัณฑ์บริการไปตลอดไปจนถึงการพัฒนาบุคลากรสำหรับบางกิจกรรมจะสามารถนำมาหักค่าใช้จ่ายได้ถึง 100-300% จากแผนพัฒนาเศรษฐกิจภาคเหนือที่ได้กล่าวไปค่ะเป็นนโยบายที่ดีเป็นแผนพัฒนาเศรษฐกิจที่ดีแต่ดิฉันอยากจะเชื่อมโยงการถอดบทเรียนความล้มเหลวของระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกหรือ EEC ที่เราคุ้นหูกันเพราะดิฉันไม่อยากจะให้ผลกระทบเดิมๆ เกิดกับพื้นที่ใหม่ที่กำลังจะพัฒนาขึ้น ไม่ว่าจะเป็น ผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ แผนพัฒนาเศรษฐกิจภาคตะวันออกมีผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมยกตัวอย่างเช่นกากอุตสาหกรรมทั้งอันตรายและไม่อันตรายที่ กำจัดได้ไม่หมดค่ะจะต้องขนส่งและไม่สามารถบำบัดในจังหวัดตัวเองได้จะต้องขนส่งออกนอกพื้นที่กว่า 3.2 ตันต่อปีซึ่งจะมีแนวโน้มและมีปริมาณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในส่วนของพัฒนาศักยภาพแรงงานค่ะในส่วนนี้จะเป็นตัวพิสูจน์ได้ว่า เงินในกระเป๋าของประชาชนในพื้นที่จะเพิ่มขึ้นได้จริงหรือไม่เพราะจากการที่ดิฉันได้อภิปรายงบประมาณไปเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา งบประมาณด้านการพัฒนาศักยภาพแรงงานกว่า 1,700 ล้านบาทมีเพียงแค่280 ล้านบาทเท่านั้นที่จะพัฒนาศักยภาพแรงงานในอุตสาหกรรมดิจิทัลและอุตสาหกรรมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ซึ่งมันไม่เพียงพอค่ะที่จะพัฒนาศักยภาพแรงงานให้ตรงตามลักษณะของแรงงานใหม่อุตสาหกรรมใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในแผนพัฒนาเศรษฐกิจภาคเหนือในครั้งนี้ นอกจากนี้ยังมีผลกระทบทางด้านการเวียนคืนที่ดินการเปลี่ยนแปลงผังเมืองและสิ่งอื่นๆสิ่งต่างๆยกตัวอย่างเช่นโครงสร้างพื้นฐานหรือระบบขนส่งคมนาคมซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องเกิดขึ้นในเขตเศรษฐกิจพิเศษต่างๆ ระบบขนส่งคมนาคมจำเป็นอย่างยิ่งเนื่องจากชาวต่างชาตินักลงทุนต่างๆนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเที่ยวหรือมาลงทุนในจังหวัดเชียงใหม่หรือเขตเศรษฐกิจภาคเหนือจะเพิ่มจำนวนมากขึ้นถ้าระบบขนส่งสาธารณะยังไม่ดีพอยังไม่เหมาะสมและทุกคนยังไม่สามารถเข้าถึงได้ เราจึงจำเป็นต้องศึกษาผลกระทบและการดำเนินระบบขนส่งสาธารณะที่ทุกคนเข้าถึงได้ค่ะ ท่านประธานคะประเทศไทยเปรียบเสมือนบ้านของเรา นโยบายที่ดีเปรียบเสมือนเงินที่จะเติมลงมาในบ้านของเรา ยิ่งเติมเงินมากเท่าไหร่ประชาชนในพื้นที่ประเทศไทยก็จะมีมูลค่าทางเศรษฐกิจมหาศาลแต่ทางด้านผลกระทบการพัฒนาฝีมือแรงงาน สิ่งแวดล้อมระบบขนส่งโครงสร้างพื้นฐานต่างๆเราก็ต้องดูแลด้วยถ้าโครงสร้างบ้านหลังนี้ผลกระทบต่างๆยังเกิดขึ้นยิ่งเราเติมเงินไปในบ้านหลังนี้มากเท่าไหร่ สักวันหนึ่งค่ะบ้านหลังนี้จะพังทลายลงมาโดยที่ เราอาจจะไม่สามารถรับมือกับมันได้เลยดิฉันจึงขอวิงวอนเพื่อนสมาชิกในห้องสภาแห่งนี้ในการตั้งกรรมาธิการวิสามัญศึกษาพิจารณาเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคเหนือค่ะขอบคุณค่ะ